เนี่ยนะหญิงสาวคนหนึ่งนะครับจากประเทศอินโดนีเซียเลย
อ๋อ นักท่องเที่ยว
ได้มีการโพสต์เฟซโพสต์นะครับในโลกโซเชียลลงคลิปใน TikTok เลยครับ บอกว่านี่นะเธอเนี่ยตั้งใจมาฮันนีมูนที่ประเทศไทยกับสามีของเธอ
แล้วไง
แต่ปรากฏว่านะครับพอเธอตมสนามบินสุวรรณภูมินะครับนี่นะเขาบอกว่าสามีของเธอนะครับไม่มีเงินนะครับเธอพยายามกด เอ ที เอ็ม แสดงแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมว่าอย่างนั้นนะ ไม่มีเงินติดตัวมาเลยทำยังไงครับทำให้เธอแล้วก็สามีนั้นตัดสินใจเดินทางไปฮันนีมูนต่อที่ประเทศญี่ปุ่นว่าอย่างนั้นนี่นะ โอ้โห ว่าบ้าแบบนี้เสียหายสิครับเพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดนะครับมีการจับภาพเอาไว้ได้ ผู้หญิงชาวอินโดนีเซียคนนี้นะครับชื่อว่าฟาริดา เดินทางเข้ามาที่สนามบินดอนเมืองนะครับนี่นะจากเมืองจาการ์ตาอินโดนีเซียนะครับเมื่อวันที่ สี่ มกราคมปรากฏว่ากล้องวงจรปิดนะครับนี่เธอมาคนเดียวไม่มีผู้ชายมาด้วยแล้วขาออกแล้วครับเธอมาอยู่ในประเทศไทยสิบสามวันนะออกไปเมื่อสิบหกมกราคมนะครับทางสุวรรณภูมินี่นะไม่มีสามีไม่มีผู้ชายเลยเธอไปไหนเธอคนเดียวตลอด
อืม
วันนี้ก็เลยเกิดภาพตรงนี้สิครับนี่นะ ทางผู้แทนสถานทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยนะครับ มารับฟังคำชี้แจงครับ จากอัครราชทูตที่ปรึกษาหัวหน้าฝ่ายพิธีการทูตและกงสุลอินโดนีเซียรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตม.บ้านเรารวมทั้งททท.บ้านเรา ต้องมาทำความเข้าใจกันละครับว่าเหตุผลคืออะไรบ้างตามภาพกล้องวงจรปิดที่ว่านี้เอามาแสดงให้เธอเลยนะครับให้ดูเลยว่าเธอเนี่ยครับมาในประเทศไทยมาคนเดียว ไม่มีผู้ชายมาด้วยหรือสามีตามที่เธอแอบอ้างมาด้วยแล้วออกจากประเทศไทยก็ไปคนเดียวภาพกล้องวงจรปิดนะครับก็จับได้อยู่เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประเทศไทยนะครับมันเสียหน้าเรื่องอะไรครับเสียหน้าเพราะอะไรครับอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็มาเที่ยวบ้านเราเยอะปรากฏว่าหลังจากเธอที่มาสร้างคอนเทนต์ที่ว่านี้ คนที่อินโดนีเซียนะครับโอ้โหดูเยอะมากคุณเลจานี่นะ นะครับดูเยอะกันละกันนะครับทำให้บ้านเรานี่ครับมันภาพลักษณ์ไม่ดีเพราะฉะนั้นนี่นะเออครับระวังครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง